ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมา หาแนวทางที่วัดปู่ สี่สิบ นะครับผมเพื่อเรามารับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ สี่สิบ นะครับใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับทางช่องทำไว้เป็นเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม เพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของปู่ สี่สิบ นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แนวไหนหรือว่าจะมีเพิ่มแนวไหนนะครับผม หรือว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมามารับชมรับฟังกันครับ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
สาโตภะคะวตาธัมโม
กราบประเด็น พุทธังพระวันตังอภิวาเทมิกราบประเด็น กราบ กราบกราบ สวากขาโต อาราธนาสิกะมะตังพันเตวิสุงสุง ได้ปะ
ลืม
ลืมอีกแล้ว มะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรณีนะสหะ
อิสรเนนะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจา
ทุติยัมปิมะยังพันเต
ทุติยัมปิมะยังภันเต
ติสรณีนะสหะ
อิสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังพันเต
ตติยัมปิมะยังภันเต
ติสรเนนะสหะ
อิสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมานิ
อิมานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
ปัญจสิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย อันนี้เขาเขาเรียกว่าเปิด เปิดเปิดเปิดครั้งแรก เปิดครั้งแรกที่การบูชาเขา บูชาพระพุทธเจ้า เข้าไปในงานต่างๆว่าเป็นพิธีการต่างๆหลายๆหลายๆหมองหลายๆบ่อนเนาะ งานมงคลงานอีหยังต่างๆงานจุดต่อ จุดเทียน เห็นบ่ ธูปบูชาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ในบาลีเพิ่นว่า พุทธปูชามหาเตชวันโต อานิสงส์เฮ็ดให้เฮามีฤทธิ์มีเดชเพิ่นว่า บอกลูกบอกหลานบอกได้เชื่อฟัง บอกผัวก็เชื่อฟังนี่เนาะ ผู้ใดลืมความเมียก็เจริญเขาว่า
เนี่ยก็หลังตั้ง
ไม่เงี้ยจะขับเร็วด้วย หน้าดาด้วย
ระวังเด้อ มีสองมีสองอย่าง การจุดบูชา อานิสงส์มีบ่จุดจุดเทียนบูชา ธรรมปูชามหาปัญญวันโตในในบาลี อันนี้คือพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งสอนเวไนยสัตว์ ทุกหมู่เหล่านะ ทั่วไป ของพ่อของแม่ของปู่ของตาของยาย ในอยู่ในเหรียญแดง ยามคนตายก็จุดเหรียญเดียวเห็นบ่
แม่นครับ
จุดเพื่อบูชาคุณเขาว่า คุณผู้ที่ตาย คุณครูบาเนี่ยเอาผู้ตายเป็นครูว่าซั่นเอาผู้อยู่เป็นนักเรียนว่าซั่นเห็นบ่จุดเหรียญเดียว ธูปเหรียญเดียวธูปกับบูชา พระวินัย ตรงนี้ระเบียบวินัย ในบ้านในเมืองตรงนี้ กฎมีมีระเบียบมีกฎหมายเนาะเป็นข้อบังคับจังซี่นะ มานี่ดอกไม้เห็นบ่ ดอกไม้กับเทียน เห็นบ่ เป็นขันนิมนต์ก็ได้ ผู้เดียวเป็นขันนิมนต์เขาเห็นกล้วยบ่ ที่เขาเฮ็ดเป็นโจกนั่นล่ะเป็นขันนิมนต์ยามคนล้มหายตายจากไปก็จะสิมุ่นพระจูงอีหยังก็ตามก็จะสิเอาไป
แม่น
ถวายเห็นบ่
ครับ
ไปนิมนต์ไปจูงให้หยังจังซี่นะ อันนี้เขาว่าบูชาหยัง
อืม หมดจุดที่สอง
ถ้าบ่มาหม้องนี้สิบ่รู้จัก แต่ว่าบ่มีคนบอกเนาะบ่ใครมีคนบอก
แม่นบ่ใครมีคนบอกเลย
ถ้าบ่ถ้าบ่วิจัยในขันธ์ห้า
อืม
ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะขันธ์ห้าคือหยังเขาว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็น ขันธ์ห้า ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มาประชุมกันเขาแล้วจังเป็นตัวเป็นตนขึ้นเห็นบ่ แล้วก็บ่แม่นตัวตนบุคคลเราเขาเป็นเพียงแต่ปัจจัย อันนี้บูหักดอกไม้ดอกตอกเพื่ออนุจตาได้ผัวเฒ่า แต่ศาสตร์ปางก่อน นางมีเอี่ยอยู่คนหนึ่งเอี่ยน้องนะเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าน้ำกัน หักดอกไม้ดอกตอกบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้น้องผู้ผู้เอี่ยเพิ่นเอาดอกไม้ตูมแม่นบ่
แม่น
ดอกจุ่มๆแต่ว่าผู้น้องเพิ่นมักง่ายจังหน่อย บูชาจังได๋ก็ได้ดอก นะเอาดอกไม้เหี่ยวดอกไม้เฒ่าแล้วนั่นนะ
อืม
ไปบูชา ผลสุดท้าย คันลงพยาบาลลงสทลงอบตบ่มีบริวารเป็นได้บ่ บ่มีผู้สิให้นะ อันนี้สงส์จากตรงนี้ ผู้นั้นคนบูชาแต่ว่าบ่รู้จักความหมายบ่รู้จักอานิสงส์จังซี่นะ
มันแต่ว่าบูชา
เออโอ้ย
อืมหาดอกไม้บูชาเท่านั้นแหล้ว
ถือว่า เออนั่นล่ะ
อืม
มันเมื่อครบแล้วจังซี่นะ ครบแล้วมันมาเนี่ย มันสิมีธูปมีเทียน เทียนสองเล่มธูปบูชาพระพุทธเจ้าเทียนคติยันติว่า สิมีความสุขได้เพราะ มีศีลเพราะถือศีลนะ ขอเอาแต่ข้อเดียวเนาะ
ผม
อย่างให้หมด มันสิมีความสุขหนึ่งบ่เซ่เด้บ่เดินหน้าถอยหลังเด้แม่นบ่ นั่นล่ะ ส่วนมากคนเกิดอุบัติเหตุต่างๆย้อน ย้อนประมาทย้อนบ่ย้อนบ่ถือย้อนบ่ละเว้นเนาะเมาปานใดก็ไป ไปแล้วบ่ย้านเด้ทางคดๆโค้งๆสิลัดซื้อ